ตึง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  รายการที่ท่านจะได้เบิ่งต่อไปนี้ เป็นรายการทั่วไป เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะคะ
ไงจ๊ะ วันนี้สอบเป็นไงบ้างลูก
ก็ได้อะค่ะ
หรอ
แก้วสอบได้ไหมวันนี้
ตอบได้ค่ะ พอได้ ได้มั่งไม่ได้มั่ง
<laughs> ไม่เป็นไร
แม่คะหนูขอไปเที่ยวได้ปะ
เที่ยวไหน
แถวแถวตลาดอะค่ะ
อ๋อได้จ้ะไม่เป็นไรแต่อย่ากลับดึกนะ
ค่ะ
อ่า
แก้วไปไหมไปกับฝนหรือเปล่า
ไปค่ะเดี๋ยวกลับพร้อมกัน ไม่ดึกเนาะ ไม่ดึกไม่ดึก
ไม่ดึกใช่ไหม
ไม่ดึกค่ะเดี๋ยวกลับมา
อ๋อโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแม่ลงไปทำกับข้าวแล้วถ้าแม่ทำกับข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวแม่จะให้คนขึ้นมาตามนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวเราไปกินข้าวพร้อมกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
จ้า
งั้นก็พักผ่อนนะเพิ่งสอบเสร็จ
เฮ้อ ช่วงนี้ไม่มีเงินเลยวะ ติดหนี้พนันบอล แทงสเปนไป เสียเละเลยวะ มีเงินให้กูยืมไหมวะ
ชิบหายไม่มีเหมือนกันว่ะช่วงนี้กูยังตกงานอยู่ เงินจะส่งกลับบ้านไม่มีเลยเนี่ย
แล้วมึงอะ
เชี่ยกูก็แย่ว่ะกูก็เล่นพนันบอลโปรตุเกสอะ โดนเยอะเลยวะ
เออ
เฮ้ย กูมีวิธีว่ะ พวกมึงจะเอากับกูไหม
วิธีอะไรวะ
วิธีอะไรวะ
อ๋อขอแก้วไปไหนเนี่ย
กินข้าวจ้ะ แล้วจะไปไหนเนี่ย
อ๋อไปซื้อของเซเว่นนะ
อ๋อเจอกันนะจ๊ะ
ไว้เจอกันนะ
ไปด้วยกันบ้านด้วยกันไหม เดี๋ยวค่อยมารับตรงนี้แล้วกัน โอเค บ๊ายบาย
เฮ้ยต๊อดเจอเป้าหมายแล้วอย่าให้พลาดนะมึง
เฮ้ยอย่าส่งเสียงดัง ไป
เฮ้ยเอาเด็กอีสองตัวนี้มานั่งนี่ดิ
ไป ไปนั่งดินั่งดิ นั่งเฉย
มึงไปดูต้นทางดิ
ครับพี่ ยาพี่
ไป
ครับ
ค้นตัวไอ้เด็กสองคนนี้ดิ
ได้ครับพี่
เฮ้ยอย่าทำปล่อย
ตามมาดิกูจะโทรหาพ่อมึง กูจะเรียกค่าไถ่มึงรู้จักไหมฮะ เอาพี่โทรศัพท์แล้ว
ไอ้เหี้ยมันใช้ไงไอ้ไพ่มาดูดิ
ไหนครับพี่ไหนชุดไหน
อ๋อ
ไอโฟน
ไอโฟนเนี่ยไอ้เหี้ยกูใช้ไม่เป็น
บ้านผมไม่มีอะพี่
กดเบอร์พ่อมาดูดิ
ได้ ครับพี่ได้แล้ว
เออ โทรหาพ่อมันมาเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล ตอนนี้ลูกมึงอยู่กับกู
พ่อช่วยด้วย
ฮะแกจับตัวลูกสาวฉันไปเหรอนี่แกเป็นใครเนี่ยอย่าทำอะไรลูกฉันนะ
ถ้าไม่อยากลูกเป็นอะไร เตรียมเงินมา2 ล้าน แล้วลูกมึงจะปลอดภัย เออ แล้วมึงห้ามแจ้งตำรวจนะ ถ้าเกิดแจ้ง มึงคงรู้นะว่าลูกมึงเป็นยังไง เอากระเป๋าตังค์ มาไว้ที่ข้างเสาไฟฟ้าท้ายซอย แล้วลูกมึงจะกลับอย่างปลอดภัย
ได้พรุ่งนี้ฉันจะเอาเงิน2 ล้านไปให้แกที่ข้างเสาไฟฟ้าท้ายซอย ขออย่างเดียวแกอย่าทำอะไรลูกฉันละกัน อ่า ไม่ได้ละเราต้องรีบไปแจ้งตำรวจ
มีอะไรช่วยไหมครับ
อ๋อลูกสาวผมโดนลักพาตัวไปครับ
ใครครับ
อ๋อไม่ทราบครับ
อ๋อแล้วเหตุเกิดที่ไหนครับ
ที่ตลาดนัดท้ายซอยครับ
แล้วเรื่องเป็นมายังไงครับ
คือว่า เมื่อตอนเที่ยงครับลูกสาวผมขอออกไปเที่ยวนอกบ้านที่ตลาดครับแล้วเมื่อตอนบ่ายสามเหมือนจะมีคนบอกว่า เขาโดนลักพาตัวไปครับแล้วเหมือนจะเป็นการเรียกค่าไถ่ครับโจรมันโทรมาครับให้ผมเอาเงินไปให้มันในวันพรุ่งนี้ครับ2 ล้านที่เสาไฟฟ้าท้ายซอยครับ
อ๋อครับงั้นเดี๋ยวทางเราจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เออน้องวันนี้แหละที่จะนัดไปเอากระเป๋าที่เสาไฟฟ้าท้ายซอย
กี่โมง
ประมาณอีกสักชั่วโมงนึงอะ
ได้
เออโอเคนะ
โอเค
เออ
ฉันเอากระเป๋ามาวางไว้แล้วนะ แกปล่อยตัวลูกฉันได้เลย
นี่หรือว่ากระเป๋า มีอะไรวะเนี่ย
อ้าวได้กระเป๋ามาแล้วเหรอ
ได้มาแล้วลุง
เดี๋ยวลุงให้ค่าขนมเอาไปกิน
โอกาสหน้าใช้ใหม่นะลุง
โอเคไปเดี๋ยวเราเจอกัน
เจอกัน
เออ เฮ้ยมาแล้วว่ะได้ตังค์มาแล้ว
ไหนวะพี่
เช็คดิมึงไง
โอ้เยอะพี่
ครบไหม
น่าจะครบอยู่พี่
เออกูได้ไปจ่ายค่าพนันบอลว่ะ แล้วพวกมึงก็เอาไปแบ่งกัน ปล่อยตัวไอ้เด็กสองคนนี้ดิไอ้ต๊อด
ไป
ไป
ไหนก็ไป
มาเรามาแบ่งกัน
ไป รวยแล้วเว้ย
สุดยอดเลยพี่
ที่ไหนดี
รวยนะ
ก็ร้านอาหารวันมอ
เมาเลย
หยุด เฮ้ยนั่งลงยกมือขึ้น
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรเนี่ย
นั่งลง
มาตรา 1 วรรค 13 บัญญัติว่า ค่าไถ่ หมายความว่า ทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่เรียกเอาหรือให้เพื่อแลกเปลี่ยนเสรีภาพของผู้ถูกเอาตัวไป ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยวหรือผู้ถูกกักขัง มาตรา 313 บัญญัติว่า ผู้ใดเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ 1. เอาตัวเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไป 2. เอาตัวบุคคลอายุกว่า 15 ปีไป โดยใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็ญ ใช้กำลัง ประทุษร้าย ใช้อำนาจครอบงำผิดคองธรรม หรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใด หรือ 3. หน่วงเหนี่ยวหรือกักขังบุคคลใด ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 30,000 บาทถึง 40,000 บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิต ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคแรกเป็นเหตุให้ผู้ถูกเอาตัวไป ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยว หรือผู้ถูกกักขังนั้นรับอันตรายสาหัส หรือเป็นการกระทำโดยทรมานหรือโดยทารุณโหดร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำนั้นรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ผู้กระทำต้องระวางโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ถ้าการกระทำความผิดนั้นเป็นเหตุให้ผู้ถูกเอาตัวไป ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยว หรือผู้ถูกกักขังนั้นถึงแก่ความตาย ผู้กระทำต้องระวางโทษประหารชีวิต มาตรา 314 ผู้ใดเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดตามมาตรา 313 ต้องระวางโทษเช่นเดียวกับตัวการในความผิดนั้น มาตรา 315 ผู้ใดกระทำการเป็นคนกลาง โดยเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อย่างใดที่มิควรได้จากผู้กระทำความผิดตามมาตรา 313 หรือจากผู้ที่จะให้ค่าไถ่ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 30,000 บาทถึง 40,000 บาท หรือจำคุกตลอดชีวิต มาตรา 316 ถ้าผู้กระทำความผิดตามมาตรา 313 มาตรา 314 หรือมาตรา 315 จัดให้ผู้ถูกเอาตัวไป ผู้ถูกหน่วงเหนี่ยว หรือผู้ถูกกักขังได้รับเสรีภาพก่อนศาลชั้นต้นพิพากษา โดยผู้นั้นมิได้รับอันตรายสาหัสหรือตกอยู่ในภาวะอันใกล้จะเป็นอันตรายต่อชีวิต ให้ลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้แต่ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
พ่อครับ แม่ครับชายอยากกินถั่ว เฮ้ย มึงมีถั่วไหมอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ย มึงมีถั่วไหมอะปิดอะปิดอะปิดอะเฮ้ย มึงมีถั่วไหมอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ย มึงมีถั่วไหมอะปิดอะปิดอะปิดอะ
ไอสัตว์กูบอกว่ากูดาไม่มีถั่วเลิกมึงจะเอาปืนกับลูกตากลัวมึงตัวดับหน้าตาน่ากลัววันวันมึงก็พิมพ์แต่คำว่าถั่วกูกำลังเคลียร์กับเพื่อนในเฟซบุ๊กกูกำลังซีเรียสกูไม่อยากรับมุกนะกูน่ะไม่สนุกนะกูน่ะไม่สนุกมึงก็พิมพ์แต่คำนั้นทั้งวันไม่อยู่ไอสัตว์พองพองพองพอกูเนี่ยไม่ได้ขายถั่วเราวางกูบล็อกบล็อกเฟซมึงนายนาการรั่วมึงอยากกินมากใช่ไหมมามาเดี๋ยวกูพาไปปลูกถั่วกำลังเล่นคุกกี้ลันมึงดันทักมามีถั่วไหม
เฮ้ยพี่ มีถั่วไหมพี่